พี่น้องบอสบิ๊กน้องแอนนี่น้องก้องวายุคุณมาเดี่ยวฮอดแล้วเด้อบาเรนฮอดแล้วฮอดแล้วไปเบิ่งฮอดแล้วเพิ่นได้อิหยังกินพี่น้อง ไปเบิ่งอาหารการกินของไทบาเรนว่าเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดกินจั่งใดจ้า เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่เดะล่ะ แต่ว่าก็สิก็สิคือบ้านเราล่ะ กินแบบนั่งพื้นกินเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปเบิ่งเป็นตาแซ่บอยู่เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิ่วนะตาตามนะคะบอส อาจจะบอสบิ๊กเพิ่นเป็นคนอั่นอนามัยเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็กินได้อยู่ไปเบิ่งคลิปกันเลยจ้า
สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนทางเมืองไทยเฮามาฮอดเด้อพี่น้องมาฮอดบาเล่ของจริงแล้วแต่ว่า
กระบุดกระบุด
เอาจังซี่เด้อเฮ็ดจังไหนแม่พาเฮ็ดแม่
จ้า กินมือเลยลูกกินมือเอาเอาข้าวมาเอาข้าวบุดเอาแป้งมา
อันนี้คือเฮ็ดหยิบไปเหรอ
จ้าหยิบเลยแล้วก็สีก
บ่แม่นทำทายเลยบ่เคยเฮ็ดสักเทียเลยนี่
เอาเห็ดไหน
สีกเลยสีกคือบ้านเขาเลยล่ะ
อันนี้คือสีคือเป็นเขาบ่
จ้าจ้า
จิกตุ้ย
อ่ะสีปึ๊บ
เอาบ้านเขาเจ้า
เออสุดตุ้ยเลยแหละ
อ่ะ เอาปลาเอาไก่เอาแล่มเอาสลัดตุยได้เลย
ตุยตุยบ่มีอันนั้นเนาะ
อันนี้
จ้าเออ
ห้ำหมูเนาะนะ
ยิงเหรอแม่
เออ
ไม่มีห้ำหมู
จ้าจ้าสลัดลูก
แล้วกินกินเลยเหรอ
อันนี้ซุป
กินเลย อันมันจะไม่ซอสได้เปิดซอสเปิด
อันนี้อะไรไม่รู้นี่เปิดมันก็นะ
อันนี้แท่นเขาคือ
ซอสจ้า
มีซอสปะ
จะข้าวเหนียวเนี่ยบ่
เออเออเออ
จำ
เขาสวยเขาสวยอย่างบอ
And
หมดหลวง
tea water แม่เอาน้ำอะไรไหมแม่แม่
อันนี้ซอสนะถ้าชอบซอสก็ใส่
อืม
tea water
ได้
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ซอส
and give me this one more
อันนี้ไม่ยังเนี่ยเขาบอเนี่ยครับ
เอาไปซอส จิ้มจิ้มซอสเขาเลยลูกจิ้มซอสได้
ค่ะใส่ ถ้าบ่มากก็ไม่ต้องใส่จ้ะ
อันนี้ก็ยังซุปแบบแม่
จ้า
ขอซ่อนซะซ่อนพลาสติกนี่เด้นี่เด้
เอาจ้าซอสซอส
บอลเอาอันนี้ไหมเอา
นี่ไงช้อน
จานไหม
อันนี้
อืมพี่น้องพี่กินข้าวปลามาเด้อ
รูปแบบ
ครั้งแรกนะครับ ถ้าไม่กินก็ไม่เดี๋ยวมาไม่ถึง
แม่นว่ามันเป็นปลาเลี่ยนเด้
ไปบอกบอกซื้อฟังบ่ได้ได้พี่น้อง
เออ
ได้
เดี๋ยว
อันนี้ซุปบ่นี่
แกงกะหรี่มั้งไหมบอส
จ้ะซุปเนื้อซุปเอ่อคล้ายๆซุปเนื้อ
ได้ไม่แย่ไม่แย่
อืมอร่อย
มันผสมมัน
อันนี้อย่างจะ
อันนี้ lamb chop ลูก lamb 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 chop แกะแกะ
แกะ
ไม่เอาน้ำ
อันนี้แกะค่ะ
อันนี้ก็แซ่บ
อันนี้แก่เหรอ
ค่ะลองเบิ่งแซ่บเด้
ครับ
ไม่ไม่ไม่แกะก่อนแล้วค่อยกิน
นั่นแหละแพะแพะ
อันนี้แพ้หรือแก่
แพะ
ครั้งแรกนะครับที่การกินเป็นการกินเนื้อแพะ
แพะแพะ แหนรด
หันเลยกินแบบใส่มือคือบาเล่นเลย
เอาแหนกินเลย
อืม
ใส่มือคือคนแขกเออ
เอาแหนกินเลย
อืม
รสชาติเป็นไงแซ่บบ่
อืมชอบอ่ะ
ไม่ขอแน่จักตัวหนึ่งนะ
เด้
คือหมูบาดเท่าแล้วเหรอ
หรอ
คือเหนื่อยแล้วเหรอ
อันนี้ปลาห้ามั่วปลาห้ามั่ว
แซ่บเปล่า
fish ห้ามั่ว fish
แค่เขาก็เสียวนี่พันน้ำเขาเสียวเขากินกันนะ
แม่กินขนมปังกินข้าว
อืม
เขาเสียวอันนี้พัน
เดียวบ้านเฮาเลย
อ๋ออันนั้นก็เป็นแบบ
กินกับ
เป็นเขาเป็นยังของเขาเนาะ
จ้า
ซิมซิมเขา
มันบอกค่ะ
แท่นเข่าได้อันนี้นะ
เนี่ยแซ่บแซ่บซิมเขาเนี่ยยุ่มรสยุ่มไว้เลย
เอาเขาแบบนี้
เออนั่นแหละ
แล้วก็นี่ไม่กินอ่ะ
ได้เลยค่ะ
ยุ่มไปเลยค่ะ
เขาอย่างนี้เหรอแม่
เลยมาเลย
ไอ้เลยลูก
อืม
เออกินกัน
เขาก็ว่าไป
อ้วน
แถวอยุธยาแถวอย่างนั้น
เออ
อืม
มันจะรสชาติต่างกัน
เดี๋ยว
ข้าวหมู
ปลาปลาเล่ล่ะปลาปลาเล่ล่ะ
พี่น้อง
นี่เขาไปแบ่งเขาเอา
เออ
แบ่งเขาให้เขาเนี่ย
อ่ะนั่นไงนั่นไงข้าวเอาข้าวขาวบอก
เขาเขาเลยแบ่งให้บอสนะ
อืม
มันจะแซ่บคนละแบบแซ่บคนละแบบ
อืม
เขาค่อยไปเขาก็เง่าเลยปะ
จ้ะเม็ดหน้านุ่มเบาเด้ เม็ดหน้านุ่มเบา
อันนี้ปลาเหรอแม่
ปลาห้าบัวจ้ะห้าบัวฟิช
เขาอินเดีย เขาหมักเขาหมักเครื่องแขกปลา
ห้าบัว ปลาเก๋าปลาเท่าเวลาปลาเก๋า
มันก็รู้ว่าปลาเนี่ย
เอาเหรอ
แปลว่าคือซื้อกันใช่ไหม
เอาลองขาวขาวก็แซ่บ
ว่างได้ว่างได้อันนี้ก็ว่างได้
บ้างบ้างเลยบอ
วางรถวางเราก็กินใช้พยาง
ว่างเลยกินเลย
นี่ขาวขาว
แล้วอันนี้
อันนี้ข้าวขาวครับ
เสร็จแล้วเขาก็ล้างมือห้องน้ำ
จ้ะเขามีหมองล้างมือ
อ๋อ
คนบาเล่ก็จะกินกับผักเน่าหลายๆผักชี
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้น้ำจิ้มเหรอคะ
ซอสจานน้ำจอดเสียบมือ
เป็นการทานครั้งแรกนะครับทุกคน
ฮอดบาเล่แล้วฮอดบาเล่แล้ว
ขอไปได้แล้ว
เมืองอาหรับ
แต่บุคงจะฟ้าหลาย
เออ ทำเป็นคู่คาวานกันเมื่อแรง
กวานขืนเครื่องมากินผัดไทยอันนี้จิ้มเนี่ยนะครับ
เป็นเมือง
ซอสมะเขือ
จำเจียวเนี่ย
อื
อืม
เจียว
ม
อืมเจ้า
เจียวเจียว
เจ้าบักเขือ
เอาโจ้ทำไมไม่กิน
เจ้าพริกสดคือบอกกล่อง
เจียวเขาเนี่ย
มะเขือ
เจ้าบักพริก
กินเจ้ากินเลยเด็กกินด้วยกันนี่ล่ะ
เอากินแล้วไอ้หมูกินแล้วไหม
ยอด
กิน
เราก็ม่วนเลยเด็กกิน
อืมไม่ชอบ
ไอ้หมูหิว
อันนี้ครับ ตัวอันนี้บึ้มนิดเดียว
สลัดบอก
You have the
ไปของมึง
ถ้าจะได้พริกก็ต้องกินพริกอันนี้
อันนี้เขาเรียกอัน
and
เขาเรียกข้าวบัฟ
อื
อันนี้ข้าวบัฟไก่อันนี้ข้าวข้าวบัฟอ่า
ม
เนื้อเนื้ออันนี้เนื้อแพะ
แพะ ข้าวบัฟเขาเอิ้น
อันนี้เอาไหมอันนี้เอาแก่ไหม
อ๋ออ๋อมัน
อันนี้อันนี้แพะ
ลองเบิ่งแซ่บอีหลีล่ะ
เอาอยู่จ้ะ
กินกินแกะแพะได้ลูกไม่มีใครอ้อ
ข้าวบัฟ
หืม
แต่ว่าอันนี้เขาเอิ้นอหย่างหมูนี่ chicken บ่ chicken
อย่าแกะอย่าแกะ
จ้าไอ้หมดที่ข้าว
chicken ไปยังไง
คล้ายๆข้าวหมกไก่เลย
chicken ไปยังนี่บ่เอาหมกไก่บ่
คล้ายๆข้าวหมกไก่
อย่าแกะ
ทำอีกเนี่ย
อืม
เหมือนถูกมากเลยอะ นั่งเลยนั่งเลยหนู
ได้ดอก
เอาเลยค่ะนั่งเลย นั่งเต็มที่มันเจ็บ
เอาส่วน
วันนี้ได้ feel มากนะครับ
มันไม่อร่อย ดังเอียงเอียงเนาะมันจะไม่อร่อย
ได้ feel มาก ได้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 ตะกล้องใหม่ด้วยวันนี้ ได้ตะกล้องไหม
แต่ก็หิวข้าวแล้ว
ตะกล้องที่เขาแล้ว
แล้วก็
กินน้ำที
อืม
โอ้ยดู
อันลองบักบักแตงดองบักพริกดอง
อร่อยไหม
แซ่บแซ่บ
ลูก เดี๋ยวมันจะกินกัดคู่กัน
ไม่ได้อร่อยไหมคะ
ครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
เอาบ่นี่ไปสิเอาอันนี้
ชอบ ชอบเลย
ก็ถือว่าไม่แย่เนาะ
อืม อืม
รสชาติ
เนี่ยโปรตีน
มันมันสิตัดความเลี่ยนให้ไม่ลูกกินของดองไปนะ พริกดอง
อ๋อมันสมมันสมนะเนี่ย
แตงดอง จ้า
เครื่องเทศ
อันนี้เจ้าปลาแดกกันนะวะ
แซ่บ
อืม แค่บักพริก
มากินแล้วก็กินอันนี้
อืม
<laughs> พี่น้องมาเด้อ
ก่อน
พอดมาเลยเหรอ
คลิปนี้ฝากถึงคนไทยด้วยนะครับบับบีเอ็มซีเรา
พอดมาเลยเหรอ
ล็อก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อันนี้คือ ถือว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นนะแม่เนาะเป็น
เขาเขาเรียก
จ้าอาหาร
ท้องถิ่น
อะไรคะ
พื้นบ้าน
เนาะมันปะ
อาหารพื้นบ้านมาเลย
พื้นที่เลย
เขาเขาเขาเรียกว่าอย่างไรคะ
ครับ
แบบ
ขันบ้านเท่ากัน ขันโตก
เอออะไรเงี้ยมีมีไหม
ขันโตกนะเนาะกันเนาะ
มีมีชื่อเรียกของเขาไหมคะ
สลัด
อ๋อเหรอ
อันนี้อร่อย
เออ
เขากินปกติอยู่แล้ว
จ้าเขากินอะไร
ซอสมะเขือมายองเนสทานได้นะ
แต่ถ้ากินบนโต๊ะก็ไม่แปลก
ใช่
ก็เป็นแบบเดียวกัน
แมนแมนแล้วก็
เจอแดดเมื่อกี้วิ่งหัวเลยเชื่อไหม
เขาจะใส่มือ
บนโต๊ะกับใจมือ
จ้า
ว่าเขาบอกว่ายังแห้งกว่าเรา
แดดร้อนบ่พันคักกันแล้ว
ไปเจอร้อนแล้วเจอไปเจอเย็นมันเป็น
บ่สำบาย
เป็นมวลมันเลย
สนามบินเย็น
โอเคนะครับ เดี๋ยว กินต่อกับพี่น้อง นี่แหละมือแรกที่บาเลนนะครับ
หอดแล้วหอดแล้ว
มีอย่างบุญมากกว่านี้บอมีอย่างเป็นตัวอย่างกว่านี้บอผมมีเดียว อันนี้คืออร่อยสุดแล้ว
โอ้ มาเด้อบานมากินข้าว กินข้าวแกง
ด้านนอกมีเก้าอี้มีโต๊ะ ไม่ค่ะเรากินแบบนี้
นี่
เรากินแบบนี้
feel แบบเข้าป่าพี่น้อง
นั่ง
มาเด้อ
นั่งอะไรนะคะ
มาหอดแล้วครับ มาหอดแล้ว มาหอดแล้ว มาหอด มาหอดละเด้อ นี่เป็นอย่างนี้คือหลายอย่างหลายแนวเนี่ย เพราะแกนะครับจักตอนนี้
เขาเขาแค่กินกับหน้า
แม่นครับ
เขาสิบีบหน้าใส่
อันนี้อร่อยนะ
อย่างนี้
แพะจ้ะ
แกะเหมือนกัน
อันนี้ไก่อันนั้นแพะ
อันนี้แกะ
อันนี้ชนะ
ดูลองแกะกินข้าวเลยมันจะเปรี้ยวๆแซ่บมันบ่
แพะชนะ
นี่
ฉันเสียบอันนี้ครับ
เรื่องใส่มือกินครับพี่น้อง
ใส่มือกินหมดเนี่ยเอาใส่มือเด้
โอ้ น่ากิน
แล้วปกติเขียนหนังสือบอกว่า เคยกินอาหารไทย บอกอันนั่นแหละ
พี่น้อง
กินอาหารแบบเขาแบบนี้
คือแบบกินข้าวปลา
ทำไม
แบบ
นาน
ของโบราณ เป็นอย่างเย็นนี่
มันรูด บูมีทิชชู่เนาะค่ะขอทิชชู่หน่อย
บ้านแม่บอกแกงปลาล่าแกงข้างในลาบก้อยแม่บอกไอ้สั่น
คุณเตือนให้ผมเลย
ของนิดหน่อย
พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ นี่มาเบิ่ง
มันรุดมันรุด
เป็นอย่างก็ได้สีเจียวบองใส่กันกันสิ
ฝามันรูด
เจ้าบอกเฮีย
บางเรื่องครับพี่น้องเขาเขาแบบเหย้ามันเป็นของอย่างเงี้ย เขาสวยนี่บ่
เขาสวยขึ้นบ้านห้อย
ลองซิมไก่เหรอนี่เนี่ย
ซิมเบิง ซิมเบิงซิมเบิง
นี่โอ้ เขาเม็ดแบบเหย้า
แซ่บมันบ่
ครับครับ
แม่
มาหอดแล้วครับพี่น้อง หอดอีกมันเป็นของปลา อืม ช่วงข้าวเหนียว กับเจียวเจียวบอง
อันนี้สอดกลาง
สุดจ้ะ สบายดี
ใส่เสียบ
อืมใส่ซอสตัวอย่างเฮ็ดได้ไหนก็เฮียจะบุอื่น
ก็ไม่ได้ตั้งใจ
ต้องโหลดนิ้วเนี่ย
อร่อย
มันมีซอสตรงนี้แซ่บ
เงียนพี่น้องเงียน
แอนไก่กันเถอะ
เอาลืม
โอ้โอ้มุนมุน
เอาซอส
เอาล่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อเดี๋ยวสิพาไป พากินไปเบิ่งหลายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ มื้ออื่นเจอกัน ตะวันแดงเล่าบาเลนครับ รอติดตามครับ ขอบคุณหลายๆครับ